คลิปในวันนี้ผมจะมาบอกสาเหตุที่ผมเล่น TD น้อยลงกันครับ SxltyZ ร้านรับเติม Robux ราคาถูกแบบระบบกลุ่ม ย้ำอีกทีไม่ต้องใช้ ID Pass ด้วยนะ ราคาเริ่มต้นเพียง 5 บาทต่อ 20 Robux สามารถกดสั่งซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่าน Discord เน้นย้ำจำเป็นแค่เข้ากลุ่มให้ครบ 15 วัน หากนึกถึง Robux ราคาถูกอย่าลืมร้าน SxltyZ ด้วยนะครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Lock Rivals นั่นเองนะครับ นี่คือสาเหตุนะครับผมที่ผมเนี่ยเล่น TD น้อยลง มันไม่ได้เรียกว่าเล่น TD น้อยลงหรอก ผมเล่น TD เนี่ยanime vanguards เนี่ยวันละประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะ เยอะมากๆ แล้วก็คลิปวันนี้จะมาขอบ่นนิดนึงว่าผมเนี่ยลง portal ไปเยอะมากๆครับ แล้วก็ไม่ได้แลกหน้าเลย เรียกได้ว่าไม่ได้เลยผมเรียกได้ว่าผมเล่นไปประมาณล้านกว่า candy แล้วมั้งคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะเล่นไปถึง 2 ล้าน 3 ล้านแล้ว อันนั้นก็คือแบบพวกบ้าพลังผมไม่นับละกันผมเรียกเลยว่าเล่นเวลา 4-5 ชั่วโมงก็เล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะ เล่นเป็นระยะเวลาตั้งแต่มันอัปเดตมาประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ มันจะมีช่วงที่อัปเดตมาใหม่อ่ะผมไปต่างจังหวัดเนาะก็เลยจะไม่ได้เล่นพอหลังจากนั้นเนี่ยพอเราเล่นเยอะๆๆๆๆๆเนี่ยผมเล่นเยอะๆจนผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยจนหมดพลังแล้วเรียกได้ว่ามันไม่ได้ไม่หวังนะผมก็ยังคงเล่นอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงลดหลั่นลงมาเรื่อยๆแหละแต่ณปัจจุบันเนี่ยผมก็ได้ไปเล่นเกมที่มันสนุกมากขึ้นก็คือไปอยู่กับ Blue Lock Rivals นะครับ คือเรียกได้ว่ามันเป็นคลิปนี้ผมมาเปิดศักราชใหม่แล้วกันเพราะว่าในเมื่อเราติดไปแล้วอ่ะเราก็มาเล่นให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับจริงๆมีใครเล่นเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างได้นะ เพราะว่าผมอ่ะ เรียกได้ว่าก็เล่น <laughs> เล่นหนักระดับหนึ่งก็เลเวล 20 และยังมันอาจจะไม่ได้เยอะมากหรอกครับแล้วก็ ประวัติสกอร์ของผมก็จะอยู่ที่เนี่ยเตะไป 92 นะครับก็ถือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะเรตติ้ง 73 ก็คือเริ่มเล่นเก่งขึ้นเรื่อยๆครับแต่อาจจะยังไม่ถึงกับขั้นโปรหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มี plan ว่าจะเล่นจริงจังขึ้น <laughs> เรียกได้ว่ามี plan ว่าจะเล่นจริงจังขึ้นเพราะว่ามันติดมากๆแต่อย่างเดียวเลยนะครับที่ตอนที่เข้ามาเล่นเนี่ยสิ่งเดียวเลยคือที่แบบไม่ต้องการเลยคืออิซังินะผมเล่นอิซังิไม่เป็นนะครับด้วยความที่ว่าท่ามันไม่ได้หลากหลายด้วยมั้งครับ ก็ผมเล่นที่จริงๆตอนนี้ที่เล่นมาก็มี bachira เล่นน้อยมากนะโอโตยะนี่ลองเล่นช่วงเล่นไม่เป็นนะครับแล้วก็สุ่มเล่นจริงๆมันเก่งมากๆนะสำหรับเจ้าตัวนินจานะครับแล้วก็ฮิโอริตอนแรกอยากเล่นเยอะมากๆเลยนะสำหรับตัวจ่าย assist เทพๆเนาะแต่ assist ไปแล้วเพื่อนไม่ยิงนี่ก็คือไม่ได้อะไรเลยครับ แล้วก็กากามารุนี่เป็นตัวละครที่เป็นโกเนาะก็ลองไปเล่นพักหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าจริงๆผมชอบเล่น goalkeeper มากนะเวลาเล่นพวกเกมฟุตบอลอะไรเงี้ยแต่ว่าเกมนี้แม่งอีโก้เยอะจัดนะครับยืนจนหลับอะแล้วพอเตะปุ๊บพอแม่งเตะปุ๊บผมหลับผมเผลอไป AFK วิเดียวอะมันด่าผมเลยว่าเนี่ย GK ทำอะไรผมมึงยืนเตะกันอย่างนานอะผมยืนจนหลับ นะครับต่อมานะครับ Legendary Legendary นี่ผมเล่นนางิไปเลโอแล้วก็คาราสุตั้งแต่เล่นมาเลโอนี่แม่งดีที่สุดแล้วคือมันสามารถทำให้เราหลากหลายมากคือช่วงนั้นเลเวลผมเยอะขึ้นมากๆพอเล่นเลโอเนาะแล้วก็ยังไม่ได้ล็อกเลโอไว้จริงๆน่าจะกำลังจะที่บอกจริงจังก็คือจะซื้อ ตรงนี้ครับไว้เก็บเลโอเนาะคือมันเอาไว้อันนึงไว้แบบหาที่อยากเล่น แล้วก็อีกอันนึงก็จะซื้อสัก3อันแล้วเก็บ mythic อันนึงที่ชอบแล้วก็ หา Legendary สัก skill หนึ่งไอเลโอไว้อันนึงแล้วก็ไออันสุดท้ายเอาไว้สุ่ม spin เล่นๆเนาะ อ่ะอันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย โอกาสมากขึ้นเหรออ๋อมันเลือกได้เหรอผมก็ไม่รู้นี่ผมไม่เคยเลือกมาก่อนเลย โอเคครับแล้วต่อมาเนี่ยคาราสุเล่นไปพักหนึ่งนะก็แย่งบอลเก่งมากๆแต่ผมไม่ใช่สไตล์แย่ครับผมอยากได้ท่ายิงเยอะๆนะครับเพราะท่ายิงเยอะๆมันได้ act เนาะ แล้วก็ mythic ยังไม่เคยเล่นเลยครับ mythic ที่ผมยังไม่เคยเล่นสักตัวเลยเพราะผมไม่เคยได้ mythic มาก่อนจะมีแต่ได้ เรโอมาก๊อป mythic เนาะคือตอนนี้อยากเล่นลินมากๆมันมีท่าเตะโค้งนะครับผม ก็นี่เรียกได้ว่านี่แหละเป็นสาเหตุที่ผมแบบว่ามันไม่ได้เล่น TD น้อยลงหรอกมันเล่นครับแต่มันเล่นเหนื่อยจนต้องหาอะไรมาทดแทนเล่นบ้างเนาะ แต่วันนี้ผมลองไปเล่นสักตาหนึ่งครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบหรือเปล่าโอ้โหคนมันเล่นเยอะมากเลยอะ มาลองเล่นตาหนึ่งครับเพราะว่าจะได้ หลังจากนี้คงลงคลิปเพิ่มเนาะคือดูไม่ดูก็ช่างมันแล้วแต่ผมก็ขออนุญาตเล่นเล่นเล่นนิดนึงแล้วกันแล้วก็จะลงสลับกับ TD นะครับ ให้ได้หาเกมเล่นเพิ่ม เอา หักขาไปดิยิงดิยิงดิ เอา น้อง แล้ววิ่งเลยแล้วกัน บืน เอา ไป ไปจ่ายแล้วยิง ยิง เอ้ย ยะฮู คือมันก็สนุกดีครับตั้งแต่มาเล่นมานะแต่ว่าข้อเสียเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิปอื่นแล้วกันคือมันเก็บไว้แบบเริ่มเก็บคอนเทนต์ของ Blue Lock Rivals ไว้ทำนะครับสำหรับช่องของผมเนาะ ใครเล่นก็สามารถที่จะมาจอยใน Discord ได้นะคือช่วงนี้ผมอาจจะ โอ้แล้วล้มเฉยคือช่วงนี้ผมอาจจะมีการชวนคนดูเล่นด้วยนะจริงๆ เอา แล้วไปเก่งซะแล้วไปโหม่งหน้าโกซะแล้วไปเทคนิคซะแล้วเอาแล้วครับจิงิริวิ่งขึ้นไปแล้วจังหวะนี้แล้วเบี่ยงซ้าย เสาสองหรือเปล่าแล้วเข้าไปแล้วครับ คือช่วงแรกอ่ะผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะพอแบบเหมือนได้ยิงประตูหรืออะไรเงี้ยคือมัน ผมอยากให้เกมนี้มันปรับ assist แบบเพิ่มนิดนึงนะครับ ไปเลยแล้วกันแล้วยิงเข้าเสานี้แล้วไป ยาฮู ไงเพิ่งเข้ามาก็ทำแต้มซะแล้วครับ ผมกำลังคิดว่าผมน่าจะเล่นอีก ID หนึ่งดีไหมทุกคน เพราะว่า ID ที่ผมมาเล่น TD เล่น ID นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะ โอ้โห แล้วสไลด์ผิดพลาด เรียบร้อยไปเลยหรือเปล่า อ๋อแล้วจ่ายไปแล้ว แล้วจังหวะนี้ โอ้โห แล้วก็อันติ ทันที เอาแล้วหักขาไปดิ เรียบร้อย จบแล้วครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆละกันที่ผมมาเล่นแล้วผมก็อาจจะมาเกริ่นนะครับ คือคนดูอาจจะไม่มีก็ได้ เพราะว่าส่วนตัวช่องผมเป็นช่อง TD แล้วแต่ผมอยากจะสลับเล่น map อื่นมากครับ ก็เลยน่าจะลองเปิดซีรีส์ใหม่ๆดูทำสลับดูนะครับ เรียกได้ว่า Blue Lock Rivals อาจจะเป็นคลิปทำทิ้งนะทุกคน เพราะว่า ช่องเราไม่ใช่ช่องทำฟุตบอลอยู่แล้วอะแล้วส่วนตัวผมก็ไม่ได้เป็นคนดูฟุตบอลด้วยนะ แต่ผมเบียว Blue Lock ก็เลย ลองเล่นดูลองเล่นดูอะไรเงี้ย ก็หวังว่าไอคลิปหน้าๆเนี่ยผมอาจจะมีการแบบพัฒนาไปมากกว่านี้เนาะ แล้วก็ต้องมาดูอีกทีว่าผมจะเล่น ID ใหม่หรือเปล่า เพราะว่า ID เนี้ยมันก็เรียกว่าเล่น TD ก็ไม่ได้อยากจะรวมให้มันเทพใน ID เดียวเนาะ ก็น่าจะแยกไป ID ฟุตบอลกับ ID TD อย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนกัน เพื่อนๆคิดเห็นยังไง เพื่อนๆมีวิธีการเล่นอะไรยังไงอย่างเงี้ย สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน คงไม่มีไฮไลท์อะไรเยอะ หรืออยากให้ผมลองทำอะไร หรือจะแชร์เทคนิคอะไรก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่าง วันนี้ขอตัวลาไปก่อนและสำหรับ Blue Lock Rivals คลิปแรกของผมเนาะ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย